สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแนทนะคะ ที่สนามปทุมสปีดเวย์นะคะ วันนี้เราจะมา test ยาง Westlake ตัวใหม่ค่ะ เขามีชื่อรุ่นว่า Super ACE Z007 นะคะ วันนี้จะมีรถที่มาให้ทำการทดสอบนะคะ ที่เราเห็นณตอนนี้เลยที่เรามาก่อนใครนะคะ ก็คือนี่เลย Camry ตัวแรกจะเป็น Camry นะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูตัวยางที่เขาใส่ไปแก้มยางนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่อยู่ที่ 245 458 แบรนด์ Westlake นะคะ นี่คือรูปโฉมภายนอกสำหรับยางตัวนี้นะคะ ที่ติดตั้งอยู่กับ Camry และอีกตัวหนึ่งนะคะที่เอามาทดสอบกันก็คือเป็นเบนซ์ค่ะ เป็นเบนซ์ตัวนี้และยางที่ทำการติดตั้งก็คือ 225 458 ก็จะมีหน้ากว้างที่เล็กกว่าความสูง เดี๋ยวเราจะได้ทดสอบกัน แล้วได้ข่าวว่าจะมี SUV มาให้ทดสอบกันด้วย เดี๋ยวเรามาตามภาพบรรยากาศในสนามปทุมสปีดเวย์ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามชมนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในงานกันนะคะ
มาถึงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ รับกาแฟนะคะแล้วก็รับอาหารว่างทางด้านนอกได้เลยนะคะ พิธีการบนเวทีแห่งนี้ค่ะ เราจะเริ่มเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รวมถึงนะคะหลังจากที่เราเสร็จพิธีการกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถึงนะคะช่วงที่เราจะต้องไปถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันบริเวณรถด้านนอกนะคะ
มือเกรียวกราวให้กับพิธีกรของเราในเช้าวันนี้ สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ สวัสดี partner ที่น่ารักทุกคนด้วย และก็ยูทูบเบอร์ต่างๆ สวัสดีด้วยนะครับ ผมพีเคนะครับ ขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับเราในเช้าวันนี้นะครับ กับบริษัท Initial Tire and Accessory ตัวแทนจำหน่ายยาง Westlake แต่เพียงผู้เดียว
สำหรับรถที่เราจะทดสอบกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถฮาวาวนะ ใส่ยางอยู่ในไซส์ 235 559 ค่ะ นี่ Westlake นะคะ Super Ace นะคะ Z007 เขาบอกกันว่าตัวนี้นะคะ เขาจะมีจุดรับแรงกระแทกนะคะถึง 24 ตัวเลย แล้วเน้นเรื่องความนุ่มความทนทานมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูสมรรถนะกันว่าขับขี่บนรถฮาวาวคันนี้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไป
เมื่อกี้ไป test ยางมารู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อเมื่อกี้พอดีว่ายังไม่ทันตั้งตัวที่เข้า slalom ก็คือหัวโยกอย่างนี้เลยค่ะ
แค่โยกแต่ว่ามีความรู้สึกในการเกาะ
รู้สึกว่าเกาะถนนดีตัวแก้มยาง firm ค่ะรู้สึกว่าเขาทำแก้มยางออกมาได้แข็งแรงดีพอสมควรเลยตัวนี้ใช่
ค่ะ เพราะเราต้องถามเขานะคะเขาเป็นคนหนึ่งที่อยู่เกี่ยวกับยางเยอะมากเพราะว่า
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่สาขาคะ
มีสาขาเดียวค่ะอยู่ใกล้วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ถ้าใครอยู่โซนนนทบุรีสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้
ได้เลย
หรือว่าไปสอบถามเพราะว่าเขาในเรื่องของยางในเรื่องของแม็ก
แม็กเบรก
ขนาดอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะนี่สามารถติดตามกันได้
ตอนนี้ขอลองไปขับเบนซ์ดูบ้างนะคะสำหรับยาง Super Ace Z007
แรกนะครับจะลอง test จะลองดูนะครับ การตอบสนองว่าเวลา
อันนี้คือซ้ายขวาซ้ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ซ้ายช่องนี้เลย แล้วก็ขวาครับ ขวาอีกแล้วก็ตรงไปทางนี้ฮะตรงไปทางรถน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีช่องนะครับช่องเข้าทางขวาทางนี้นะครับ วิ่งตามทางที่เปียกได้เลยนะฮะ ครับลองเลี้ยวดูนะครับ เลี้ยวได้เลย งานประสิทธิภาพการรีดน้ำดีนะครับ
ดี ประสิทธิภาพการรีดน้ำดีแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับยางตัว Westlake ที่เราได้มีโอกาสมาทดสอบในวันนี้นะคะ แบรนด์ Westlake ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Super 8 นะคะ Z007 ค่ะ เป็นยางกลุ่มพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือมีดีไซน์สวยงาม แล้วก็มีร่องรีดน้ำขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ที่จะสามารถรีดน้ำได้ดี มีความปลอดภัยสูง เมื่อกี้ประทับใจมากเลยกับการรีดน้ำของเขานะคะ เขาก็จะมีเทคโนโลยีในการลดจุดรบกวนเสียงค่ะ อีก 24 จุด อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขาเลย แก้มยางมีความแข็งแรงมากๆเลย ตัวนี้ค่ะเขามีเทคโนโลยีการผลิตที่ใช้ระดับนาโนซิลิก้าเลยนะคะ ตัวนี้จะทำให้การสึกหรอของยางเนี่ยช้าลงใช้งานได้ยาวนานก็คือว่าคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกิมมิคเล็กๆที่เขาใส่มา เขาจะเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ ตอนแรกเราก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่ามันหมายถึงอะไร มันเป็นสัญลักษณ์พระอาทิตย์ที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นความสำเร็จในทุกการเดินทางของเราค่ะ ขนาดการเลือกใช้ยางนะ ยังต้องมี passion เลยค่ะ ไอเรามันได้ขับเองเมื่อกี้นะคะ ก็มันเลยเนี่ย เข้าไปเนี่ยเข้า slalom ตรงเนี้ยที่อย่างฮาวาวอยู่แบบเนี้ยสนุกมากเลยค่ะ ขับเร็วๆนะ รู้สึกว่ารถก็ทรงตัวได้ดี เมื่อกี้ขับเป็นเบนซ์นะแล้วยางก็รู้สึกว่าเกาะถนนได้ดีมากๆเลย เนื้อยางของเขา firm แล้วเขาทำออกมาได้กลุ่มที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ยังไม่พอ หลังจากที่เข้า slalom ตรงนั้นไปแล้ว เราก็ได้เข้าไปในเรื่องการรีดน้ำการรีดน้ำของเขานะทำได้ดีมากๆเลยค่ะ รีดน้ำกระจายไม่รู้สึกถึงการเหินน้ำหรือการที่มีฟิล์มน้ำเคลือบเอาไว้เลย แล้วก็เข้าไปถึงเรื่องการเปลี่ยนเลนกระทันหันก็ถือว่าทำได้ดี ความคมกระชับของพวงมาลัยถือว่าทำได้ดีมากๆตอบสนองดี แล้วการที่เรื่องเสียงค่ะ ที่เขาจะมีการขึงเชือก เพื่อจำลองการเกิดเสียงแล้วก็คือทำได้ ดีทำได้นุ่มมากเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหายางกลุ่มพรีเมียมที่ราคาไม่สูงมากก็ลองเอา Westlake เป็นแบรนด์ในดวงใจดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์นะคะที่มียอดขายอันดับ 8 ของโลกเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับยางแบรนด์นี้แล้วก็ที่ร้านนะคะ ได้จัดจำหน่ายมาเยอะมากพอสมควรกระแสตอบรับนะคะ ดีมากๆเลยค่ะสำหรับยางแบรนด์ Westlake แบรนด์นี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากกันเอาไว้นิดนึงค่ะ ร้านของ Siam TPL Maxshop นะคะ อยู่ใกล้บริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีทำล้อแม็กยางโช้คช่วงล่างนะคะ กด subscribe แล้วก็ติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาก มันมาก ๆ เลยค่ะ